สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านคะพบกับรายการรู้สิทธิ์ออนไลน์กับมูลนิธิเพื่อผู้บริโภคกันอีกครั้งแล้วนะคะ และท่านจะถามท่านผู้ชมทุกท่านว่าอะไรคือสิ่งที่เราไม่อยากพบไม่อยากเจอมากที่สุดเมื่อใช้บริการรถโดยสารสาธารณะหลายคนก็คงมีคำตอบในใจค่ะและถ้าจะให้ดิฉันเดานะคะก็คงจะไม่พ้นหนึ่งในส่วนของพนักงานขับรถใช่ไหมคะว่าพนักงานขับรถเนี่ยที่เราไม่ต้องการคือขับรถหวาดเสียวทำให้เราเกิดอันตรายได้ตลอดเวลา หรืออันดับสองรองลงมาก็คือสภาพของรถโดยสารนั่นเอง จะต้องไม่บรรทุกเกินหรือทำให้ผู้โดยสารเนี่ยได้รับอันตรายเช่นเบาะที่นั่งไม่ยึดกับที่นะคะพร้อมที่จะหลุดอยู่ตลอดประตูปิดไม่สนิท และอันดับต่อมาค่ะที่ขาดไม่ได้ก็คือพนักงานบริการบนรถหรือพนักงานที่เก็บเงินบนรถ ที่อาจจะต้องมีท่าทีวาจาที่ไม่สุภาพให้เราเห็นกันอยู่บ่อยๆนะคะหรือว่าไม่มีมนุษยสัมพันธ์นั่นเองแล้วใครล่ะคะที่จะมาจัดการแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้ แน่นอนค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่านนี่แหละค่ะจะสามารถที่จะแก้ไขปัญหาตรงนี้และสามารถที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยไม่พบเจอกับปัญหาดังกล่าวได้เพราะฉะนั้นค่ะรายการรู้สิทธิ์ออนไลน์กับมูลนิธิเพื่อผู้บริโภคของเราจึงขอเชิญชวนท่านผู้ชมทุกท่านร่วมแสดงพลังจิตอาสากับเราโดยการสมัครเป็นหน่วยพิทักษ์รถโดยสารปลอดภัยค่ะ สำหรับหน้าที่ของอาสาสมัครหน่วยพิทักษ์รถโดยสารปลอดภัยทำได้ง่ายมากค่ะเพียงแค่คุณพบเห็นรถโดยสารที่ขับขี่อันตรายให้คุณโทรไปแจ้งที่สายด่วนคุ้มครองผู้โดยสารรถสาธารณะหนึ่งห้าแปดสี่ทันทีจากนั้นหลังจากแจ้งหนึ่งห้าแปดสี่แล้วให้รีบโทรมาแจ้งรายละเอียดการร้องเรียนเพื่อรับยอดสะสมแต้มกับมูลนิธิเพื่อผู้บริโภคได้หลายช่องทางไม่ว่าจะเป็นทางโทรศัพท์ค่ะที่หมายเลข ศูนย์ สอง สอง สี่ แปด สาม เจ็ด สาม เจ็ด หรือส่งแฟกซ์มาที่ ศูนย์ สอง สอง สี่ แปด สาม เจ็ด สาม สาม หรือจะส่งมาทางอีเมลที่ที่อยู่ดังต่อไปนี้ อย่าลืมนะคะว่าการสะสมแต้มของคุณคือการสะสมบุญและมีรางวัล เพื่อเป็นกำลังใจในการเป็นหน่วยพิทักษ์รถโดยสารปลอดภัยร้องทุกหนึ่งครั้งได้แต้มสะสมห้าแต้มสะสมครบยี่สิบห้าแต้มได้รับกระเป๋าผ้าลดโลกร้อนมูลค่าหนึ่งร้อยบาทหรือสะสมครบห้าสิบแต้มรับเสื้อยืดลายสวยเนื้อดีมูลค่าสองร้อยบาทฟรีจากมูลนิธิเพื่อผู้บริโภค เมื่อคุณได้สมัครเป็นหน่วยพิทักษ์รถโดยสารปลอดภัยกับเรานะคะจะได้รับเข็มกลัดนี่ค่ะเพื่อแสดงให้เห็นว่าคุณคือส่วนหนึ่งที่จะเป็นพลังในการเฝ้าระวังรถโดยสารปลอดภัยกับเรา อย่าลืมนะคะว่าร้องทุกหนึ่งครั้งดีกว่าบ่นพันครั้งแล้วพบกับรายการรู้สิทธิ์ออนไลน์กับมูลนิธิเพื่อผู้บริโภคในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
Je t'ai vu, tu m'as vu, on s'est reconnu. Alors, bienvenue. Ah, nous deux, dans cet espace fantastique, dans cet espace de plastique mythique.